วันนี้พี่อ้อมก็มีของเล่นสนุกๆที่ทำจากกระดาษนะคะ และวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ มาแนะนำนะคะ นี่ค่ะ สนุกมากเลยนะคะ เราปล่อยจากที่สูงนะคะ ตัวใบพัดก็จะหมุนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ยิ่งทำหลายสีนะคะ ก็จะสวยงามมากเลย และวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระดาษ A4 สีมาแบบนี้นะคะ แล้วตัดขอบขึ้นมาค่ะ โดยเราจะวัดให้มีความกว้างอยู่ที่6เซนติเมตรนะคะนี่ค่ะ โดยเราจะพับขึ้นมาตามรอยที่เราขีดไว้เลยแบบนี้นะคะ เราจะตัดเอาในส่วนทางสั้นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกมาเลย พี่ออมแนะนำให้เป็นคัตเตอร์นะคะ เพราะว่าจะเรียบกว่าใช้กรรไกรนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกมาเลย เราก็จะได้กับกระดาษที่มีความกว้าง6เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะตัดเป็นช่องนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็น3ส่วนค่ะ ให้แต่ละส่วนหรือว่าแต่ละช่องนะคะ มีความกว้างอยู่ที่2เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้3ช่องพอดีนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับขึ้นมาตามรอยที่เราติ๊กไว้ได้เลย นี่นะคะ เมื่อพับออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กับ3เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะแต่ละช่องก็จะมีความกว้างเท่ากันอยู่ที่2เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ข้างนี้เราก็พับขึ้นมาเลย เราก็จะได้ทั้งหมด3ช่องนะคะ แต่ละช่องก็จะมีความกว้างเท่ากันค่ะ คือ2เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เมื่อกางออกนะคะ เราก็จะได้กับ3ช่องแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับขอบกระดาษขึ้นมานะคะ โดยเราจะเหลือขอบด้านบนไว้2เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เราจะไม่พับให้ขอบเสมอกันนะคะ จะเหลือขอบด้านบนไว้2เซนติเมตรค่ะ แล้วรีดได้เลย เราก็จะได้กับ2ส่วนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดส่วนที่มีความสั้นกว่านะคะ ตัดเข้ามาแบบนี้เลย ตัดมาถึงเส้นที่เราพับไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดทางสั้นกว่านะคะนี่ค่ะ ตัดเข้ามาเลย ตัดมาจนถึงเส้นที่เรารีดไว้ค่ะแบบนี้เลย เราก็จะได้กับ3เส้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะวัดลงมาจากเส้นนะคะ ทีนี้เราจะวัดมาฝั่งที่มีความยาวกว่าค่ะ วัดลงมา2เซนติเมตร แล้วตัดเข้ามา1ช่องเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดเข้ามาถึงเส้นตรงนี้เลย อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ วัดลงมา2เซนติเมตร แล้วตัดเข้าไป1ช่องเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับเข้ามาแบบนี้เลย ให้เหลือช่องตรงกลางช่องเดียวนะคะนี่ค่ะ พับมารวมกันไว้ช่องตรงกลางแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ทำการรีดให้เรียบๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะวัดลงมาอีก1เซนติเมตรค่ะ แล้วตัดเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดทั้งสองข้างนะคะ เข้ามาแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้ามจับนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพับให้มีขนาดเล็กลงนะคะ พับเข้ามาเลย นะคะพับเข้ามาทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำการรีดได้เลย เสร็จแล้วนะคะขอบด้านล่างตัวนี้นะคะเราจะพับขึ้นมาครึ่งเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วส่วนตรงนี้นะคะส่วนด้านบนตรงปีกตรงนี้เราก็จะพับลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะพับลงมาแบบนี้เลยซึ่งเส้นตรงนี้นะคะก็จะตรงกับเส้นที่เราพับไว้รอบแรกเลยค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็จะทำการต่อทั้งสองด้านนะคะเข้าด้วยกันด้วยเทปใสค่ะ แบบนี้เลย แค่นี้นะคะใบพัดของเล่นจากกระดาษของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะพี่ออมก็ได้ทำเตรียมไว้2สีเลยนะคะนี่ค่ะปล่อยลงจากที่สูงนะคะใบพัดของเราก็จะหมุนแบบนี้ค่ะสวยงามมากเลยน้องๆก็ลองนำไปทำเล่นดูกันนะคะ